เอาเถอะเชิญ
เออ
เจ้าคือมาไว้แท้จะได้หยังมาจังหัน
คอยได้ไข่ลูกเคย
โอ้ ยมาตอนซ่อนแต่มาท่านสมัยแท้จะได้เห็นเป็นไข่ลูกเขยหันอุ้ยไข่ลูกเขยหยังไข่ต้มต้นนั่น
อ้าวกับไข่ต้มล่ะลูกเขยคอยต้ม ก็เลยว่าไข่ลูกเขย
ของคอยนั้นลาบลูกไผ่
จักว่าลาบลูกไผ่อยู่ใส่ดอก
ลูกไผ่คอยเฮด
จันตะคอยได้ลืน
อันนี้เงียนบักเขีย
โอ้ยเงียนบักเขียวบักพริกดิบบักพริกป่นใส่แล้วมันจังแซ่บ
เฮ็ดว่าเป็นติ
ข่อยเฮ็ดว่าแซ่บจักเชีย
เอ้ยกระซุบนั่นแหละซุบแล้วคอยก็กินมันเหลือคอยก็เป็นเงียนนั่นแหละเงียนบักเขีย
เพียของข่อยจะลาบนกขุมโว้ยหลานไปห่างเสี่ยงมาได้นกขุมมาตัวหนึ่งแม่เขาจะไม่ดีใจหลายข่อยลาบมาจังหันเนี่ย
โอ้ตัวเดียวก็จะพอกินละแม่
โอ้ยลาบนกขุมเขาใช้ก้านกล้วยมือเขาใช้ซีก้านพุ่นแต่เบิ่งหลวง
โอ้
มาทายก
พ่อสิคุยแซ่บได้หยังของแสลงเพิ่นบ่ค่อยได้สัน
เออแซ่บ
นั่นหลวงพ่อกึมคุยแล้ว
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บแล้วน้องคุม
แซ่บบ่หลวงพ่อ
แซ่บแซ่บ
โอ้ยอย่าฉันได้บุญหลายๆนะเถิดสาธุสาธุ
แต่ว่าลาบนกขุมยำถึงก้านกล้วยวะ
อีหยังก็ค่ะ
ลาบนกขุมยำถึงก้านกล้วย
ลาบนกขุมนำถึงจะการกล้วย
เออ
อุ้ยข่อยลืมใส่นกขุม
ทำว่าแท้
ข่อยลาบมากข่อยลาบจะการกล้วยนี่
มันจะแซ่บบ่ล่ะเจ้า
มาแจกอะไรบ้างหลวงพ่อคุยนี่เพียง
แซ่บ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 ไม่ออกแซ่บ
แซ่บไม่ติดหลวงพ่อ
แซ่บแซ่บ
แซ่บกันคุยรดลาบก้านกล้วยกะสิสันลาบก้านกล้วยไม่ถือเสียงอีหยัง ลาบมาเบิดสวนกันได้ตัว โอ้ยจะไม่หลงหน้าหลงหลังพวกข้ากระไดเล็ดจะตั้งใจหลวงพ่อเอ้ยสันลาบกับสันพักให้ฉันเนี่ยค่ะ
ผักยังละไม่ออก
พักหยอหีบ่ตื่นค่ะ
เอาคือว่าตั้งสัน
เอาตลาดมันไฟมันจ๋าจะหลดขายบนตลาดก็ตามเขาลาพักหยังพักหยอหีบ่ตื่นพะนะ
เออ
ข่อยไปหน้าข่อยอยู่หน้าข่อยก็มีข่อยเด็ดมาหยอหีลองเบิ่งบ่ตื่นนี่หลีบ่นี่
พี่หยาบพี่มึง
หลวงพ่อสันเขาสันน้ำฟังหมอแนะนำเด้อค่ะเนี่ยสันป่ามันยังมีวิตามินป่าล้วนๆค่ะ
ป่ายังละไม่ออก
ปลาแดกค่ะ โอ้ยหลวงพ่อฉันเอากระจกเราฉันเขาไม่ให้ฉันเน่
เออ
โอ้
ถวายในปนี้น้อยไว้
ดีไร
แต่ได้บุญหลายแท้ของไม่แม่น
ได้บุญ ได้ ข่อยเขาก็มาถวายพระเขาไม่ข่อย
ได้บุญหลายๆเด้อ
เขาไม่ก็เหนียแต่ละไม่ออก
เขาไม่ปีกายนี่ค่ะ ปีนี้น้ำท่วมเบิดบ่ได้เกี่ยวจักเม็ดฮอดบ้านซี่ก็คอพุ่น
โอ้ยผู้ใดเอาของกำมาจังหันนอนน่ะนอน
เมียอยากกินข้าวกล้าม
โอ้ยอีหากินตอนมึงกูว่าแล้วกูคิดตั้งที่แรกแล้วมึงแลนมันแล้วกูให้แม่เมีย
เป็นหยังละบัดเนี่ย
มันขอได้กินบ้านนี่จะบอกขึ้นหยังเขากันนะนะอีหาอีชั่วไงตายอยู่เฮียนไปหยังมึงคิดว่าจะไหนจังกูสิขอได้กินผ้าให้มึงเสียใจเด้อกูมาวัดมาว่ากูบ่เคยขอได้กินผักจะมาให้จะมาเอวหากินตอนมึงหลวงพ่อเอ้ยหลานน้อยจากได้เขากำ
เอาไปให้หยังล่ะเขากำไม่ออก
มันจะไม่กินกับเขานี่แล้วบ่มันเอวได้ไปหยังค่ะ
เอา
โอ้ยเพิ่นมีหน่อยๆนี่ก็เอวเพิ่น
โอ้
หากินตอน
ผู้ใดเอาข้าวเหมาอ่อนมันอ่ะบู๊แต่แซ่บแต่เนาะ
เมียอยากกินข้าวเหมา
โอ้ยตายข้าวัดอยู่นี่ละอีปอบ
เป็นหยังละบัดเนี่ย
จักมาบอกขึ้นมันหยังตัวนี้ก็ได้มันจะได้ขมเอาอ้อนอีกนั่นน่ะเอามาเมมหยังขมเอาอ้อนหน้าปังแข็งจังค่อยพี่บ้าน กูจะเป็นสร้างกูจะเป็นศูนย์ได้ยินอย่างนี่แอวเปิดแอวเป็ดเอาไก่เนี่ยกูสิได้หลายไปหยังนี่ฮานี่แม่หลวงพ่อเอ้ยจะเป็นยากน้ำหลานหน่อยคักซะ
ไม่หยังอีกนี่เนี่ย
ไม่จังได้ขมเอาอ้อนนี่
เอาอาตมาท่านเนี่ยสันอยู่ด้วยเหรอไม่ออก
บ่จังฉันก็จะสันดอกค่ะสันก้อนเล็กหน่อยมันสิบาป
เนี่ยเอาไปหยังเขามาอ้อนไหม
มันจะมากินกับเขานี่แล้วค่ะ
เอาจะเป็นยากเนาะพวกเจ้าเนี่ยเอา
นั่น เห็นบ่เห็นบ่หลวงพ่อจมเลยเห็นบ่ขันแก้วเป็ดเอาไก่เพิ่นบ่จมให้มึงเด้
ปาดคำเข่าหลวงพ่อมาปวดเถอะเขา
เอา
ปาดมาฉัน
เป็นเนี่ยกำเข่าหลวงพ่อจังไดเด้อนี่แม่
คำในหาเห็นเราหิวเข่าวะ
โอ้ยเพิ่นจิสันเบิดก้อนดอกส่วนเพิ่นเบาเนี่ย
ไม่หิวข้าวน้ำพามากับบาปตัวมาจังหันพ่อแห้งมาทำบุญพ่อแห้งเป็นสันเลยไปหยังแซ่บตัวไหนห้องได้บุญตัว
ส่วนเพิ่นเบาแน่เพิ่นจิสันเบิดดอกไว้
โอ้ยมาสอนเราจังไหนจะบ่ใครมาจะบ่เจ้า
อันหลวงพ่อจะเฝ้าสันได้หลายปันไดผ่าป้าเมื่อวานนี่
ได้แสนกว่า
โอ้แสนกว่ากว่าจะไหนหลวงพ่อ
กว่าไปแสนหนึ่ง
เป็นกว่าอีกแสนหนึ่งเป็นเมื่อ200,000เลย
อย่างไรมันมีกว่านี่แหละ
ป้าดเงินหลวงพ่อมันได้หลายแต่ว่า200,000นะหลวงพ่อเอ้ยฉันมาจากยืมเงินหลวงพ่อแต่ว่าฉันยังบ่กล้าเบ้า
เอ้ย เอาเว้าแล้ว
เอาก็ว่าละตี
เจ้าเว้าแล้ว
เว้ยคนเว้าไปจะหึงละบัดนี้
เออยืมไปหยังแม่
ก็ตั้งใจสิยืมเพิ่นก็เลยหลงเบาออกไปอยู่ไหนบุนี่แหม่
ยืมไปเฮ็ดหยัง
ข้อยเจียวไม่เฮ็ดสวมนี่ล่ะแอมแล้วมุ่งแล้วว่าจะได้ซื้อมองฉี่ใส่
เอ้ยภาษามองฉี่คือสิแพงแท้
เอาบ่แพงจังไดข่อยบ่เอาคืออยู่วัดนี่มันล้างยากน้ำหาขันกะล้างบ่ลงฉี่แจ้นหมุนลุยลุยอยู่หัน
เจ้าเมื่อใดตอน
ญาติกินสมพักแป้นลวกผักกระจอบัดสันฟูงลงขึ้นมา
ตะนายเนาะ
มือได้กินขวแม่งเด้อปีกแม่งจะว่าหลงกันเอามือหยุมหยุมจังลงนี่ น้ำถังหนึ่งกะล่างบ่ลงฉี่เก้าฉี่ไม่ดันกันขึ้นมาข่อยหากบ่สัน
โอ้ย
บ่เอาสวมรุ่นนี่ข่อยอยากได้สวมมูรุ่นมือเลือดฉี่ได้นั่น
มือไหนมือละขี่ด้วยนะ
มูเลือดฉี่ได้มูมีฝาปิดนั่นแหม่ ย่ามมาฉี่แล้วจะฉี่ฉี่หน่อยฉี่หลายไปไหนก็ตามมันสิมีหมองกดน้ำปั๊บมันสิฉี่เฮาก็จะแล่น้ำปนกันเลยๆๆคอลง
โอ้ยเขาหูจักแล้วเขาเอิ้นชักโครกต้นน่ะนะเจ้าหูจักบ่
ชักโครก
หูจักแต่ว่าข่อยบ่มีเงินซื้อข่อยใส่แต่เสียม
เท่า
งง
เมื่อใดเด็กน้อยเอาเสียมไปเล่นหาบ่พ่อข่อยก็ไปฉี่ให้ไก่ซาอยู่
เฮ้ยใครตะบะขุดถือขุมเก่า
โอ้ยยายสำ
โบราณ
บัดนี้
จ้า
เจ้าจะได้จึงพาหมูเบามีมารยาทเรานี่ไหมฮะ
เว้าหยัง
บอกแน่บอกแน่
ย่ำพาสันขี่จะได้จะเบาเลี้ยงเขา
ว้าย
เขาพ่อเขา
ใจยศกระเลสกปรก
ตัวหลวงพ่อตัว
เขา
ย่ำพาสันเขาจะได้จังเบาเลี้ยงเข
อย่าเอา
เขาซื้อๆต้องมีมารยาทตัวนี่ไหมแต่ขี่ซอกขี่ซอยเสียแปงหรอเหรอ
เอา พวกตุกไข่เว่าแต่ตุกไข่พี่ดอกเพิ่นสันเขาเพิ่นว่าได้ยินดอก
เอาไม่ออกเงินน่ะ
แม่มันหลวงพ่อได้ยินอยู่ติบัดนี้
ได้ยินอยู่ได้เงินแล้วเศร้าเรื่องฉี่แล้วบัดน่ะ
จ้าจ้า
หลวงพ่อขี้เดียดฉี่
นี่ก็ได้
อันหลวงพ่อกิจิเดียดฉีติค่ะ
เออ
สิว่าแต่น้องหลวงพ่อจิเดียดฉีแต่ฉันก็จิเดียดฉีจากขึ้นไปจิเดียดค่ะ
เศร้าเอา
จะกูได้ใจเสียมันแต่ที่แหลกฉีเนี่ยก็ได้เนาะ
เศร้า อันข่อยขี้เดียดมันฉี่แห้งตากฝนน่ะเหม็นห่วยห่วยโอ้ย
เจ้าว่า เจ้าว่านั่นเด็กกระดาษ
โอ้ยเถ่าเอ็นบ่เคยมาวัดติเด้อนี่จะเว้าเรื่องสกปรกเฮ็ดหยัง
เจ้าว่านะ
ให้เพิ่นสันเขาเนี่ยไปหยังจะไปจะสร้างเนาะ
บอกคนนะ
จบจะเว้าเรื่องสกปรกไปจะสร้าง
เจ้าว่าเด้อบัด
ซ้อมมึงพาเนี่ยไปหยังเพิ่นสันเขาอยู่นั่นเพิ่นคือกันบ่จะว่าบ่หลวงพ่อดำเป็นจือกระตือกว่าจะว่านั่น
เอาคือว่าจังสั่นเขา
เอา
เอาก็เบิ่งแล้วอย่างงามสันเขาน่ะเรียกกินแต่ตอนแม่มื้อนี้สันก๋วยเตี๋ยวเรียกกินแต่ลูกชิ้นจะเบิ่งโลด
โอ้
โอ
สปอร์ตละจอยเห้รอเนาะ
หลวงพ่อกึมวันเอาวันเอาหลวงพ่อดำมาสันเหลียงเออเฮ้ออยู่
ชิกระตึง มันเป็นชิกระตึง
คือกระตึกเหรอ
คนเป็นเจกระตือกเป็นแบบนี้ข่อยเคยเป็นอยู่
ที่
มันบ่ยากดอกกินยาไทย
เฮ็ดแบบไหน
โอ้
กินน้ำกระคืนเนี่ยรถฉีแจ้งนี่ตีหานี่ฉี่ออกมาเด้อ
ออกบ่
ออกบ่
ฉี่ข่อยปูออกมามิแต่ฉี่กระตือกซ้ำถ้วยก๋วยเตี๋ยวหลวงพ่อ
ก็จะใจยืนอยู่หลังวะ
นัวหยะนัวหยะอยู่
เสียคนโลด
โอ้ย
อีหลีตัวเอา
นายไม่ออกตาเปียกทุ่มนี้
ไม่หยังละบัดเนี่ย
เอา
ย่ำพาสันเก่าจังได้มาเว้าเลี้ยงขี้
อุ้ย
แม่นผู้ใดสันลง
ไหน อุ้ย
ไปหนีลงปอกึม
เอ้าบ่ให้พรจิหลวงพ่อ
มืออื่นค่อยมาเอา
เป็นหนีพ่อ
เออ
ไปทอดแล้วได้กินเร็วๆมึงจะเอาทานลาบนกขุมเด้อ
นะบัด
แนวกินเหลียหาสู้กันกิน
จะเอาลาบนกขุมมาจะได้กินพื้น อีนี่มันก็จะมันซ่าเนาะจะเอาลาบนกขุมเอาอีนี่มันก็ได้เนาะโอ้ยจะไม่เอากระเขาคอยกัน
โอ๊ย คอยยกคอยยก
จะไม่หลงหน้าหลงหลังเอาไปหยังขาดคอย
ของคอยของคอย
คอยจะไปตากมันพีก
สิไปตากบักพริกจังได้ถาดวัดตะบ่แหวนแดงจึงครึ่งอย่าเบิ่งในแผงนั่น
ว่าแหวนอยู่ใส่โอ้ว่าแหวนยี่หลี
ว่าแหวนกับว่าเอ็นนั่นแหล้ว
จักสี่ละล่ะเอ้ยมาบัดมาผู้ใดหวานบ่ได้ได้ฮอดบุญได้ฮอดได้กินขันเน่าทิมใบบัดใบบ้ามันกะเน่ากะบูดใส่บัดมันกะบาปตื้มกันแม่นบ่อุ้ยอีปอบนี่แม่ได้กินพะหลงบ้านบัดเนี้ยพี่ไอ้เฮียนอยู่ทางผีหาไปหาพร้อมยังทางนั้น
ปัจจนายนโมเจ้าขามาได้หิวขากลับได้หาบ
ไป เออ นั่น
หาบเอาคักรถบาปน่ะสาธุแม่ผ้ามันขวมนะแม่เนาะ
ว้า โอ้ยอีจิตกระหมองหมามึงเอ้ยมึงหาจังไรจังเห็นแล้วกินความหมดเนี่ยอยากจะกินดินเบิดเอาโลดด้วย